สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม San Andreas Angry Granny นะครับผมก็เป็นเกมคุณยายอีกแล้วนะครับผมคือผมได้เจอคุณยายมาหลายแบบมากนะไม่ว่าจะเป็นคุณยายที่เป็นคุณยาย Granny นะครับแล้วก็เป็นคุณยายสายจูบแล้วก็เป็นเพื่อนของคุณยายนะครับและคุณยายคนนี้ก็มาอีกแล้วนะครับเป็นคุณยายที่บอกได้คำเดียวว่าโหดแล้วก็ดิบเถื่อนมากนะครับผมคือไม่มีคุณยายคนไหนสู้ยายคนนี้ได้แน่นอนนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคือเขาบอกว่าให้เราเล่นเป็นคุณยายนะครับแล้วก็ไปฆ่าผู้คนนะครับคือคล้ายๆ จี ที เอ นะดูชื่อก็คล้ายๆและ San Andreas เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับก็จะมีโทรศัพท์ โอ้โหชิบหายมาถึงมึงโฆษณาเลยเหรอวะมึงไม่ให้กูเล่นหน่อยเหรอโอ้โหเดินสักก้าวก็ยังไม่ได้เดินโอ้โหเป็นเกมที่ใช้กราฟิกสูงมากครับโอ้โหเครื่องผมนี่ <laughs> เล่นไม่ไหว <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมตู้โทรศัพท์มันเป็นอย่างนี้ ไอ้นี่เดินมาทำอะไร
What's up?
What's up เอ้ามึงเดินมาทักกู เฮ้ยมีชูนิ้วใส่ด้วยเฮ้ยโอ้ยอย่าพูดหยาบสิมีชูนิ้วกลางใส่ด้วยครับลองดูเล็บนิ้วกลางนี่นิ้วกลาง <laughs> โอ้โหวิ่งโอ้โหเสาไฟ โอ้โหเสาไฟหลุดวันนี้มันเกมอะไรกันเนี่ยผมบอกแล้วไงว่าคุณยายนี่แบบน่าจะโหดที่สุดในเหล่าบรรดาคุณยายที่ผมเคยเล่นมานะคนนี้ น่าจะโหดที่สุดแล้วนะผมว่าดูชนแทงน้ำเลย อือหือแทงน้ำ เหมือนเอามาวางเฉยๆอะเฮ้ยไอ้ลุงนี่มึงทำไงวะมึงเอาไงกูฮะชูนิ้วเลยนิ้วกลางเลยเอาไงวะโอ้โหวิ่งหนีมาทุกคน โอ้โหถึงกับวิ่งหนีคุณยายนะในแมปมันมีรูปรองเท้ามันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราสามารถเข้าไปได้เหรอ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะบาร์เหรอ เฮ้ย ลองไปดูดิเข้าไปดิเอามันให้เราซื้อเหรอทุกคนตอนนี้เรามีตังค์แค่หกร้อยบาทครับมันให้ซื้อเข้าไม่ได้ว่ะทุกคน มันมีแค่หกร้อยบาทโอ้ ฮัลโหล อืมชูนิ้วกลางอ่ะเอาไงต่อยสักหมัดปะล่ะ <laughs> วิ่งหนีมีแต่คนวิ่งหนีเดี๋ยวลองสู้ดิลองฟันดิมา เราไม่ยอมเฮ้ยมึงอย่าโอ้โหแม่งบังคับยากอยู่ เฮ้ยโอ้โหหันยากว่ะแม่งเอ้ยมึงจะเดินซิกแซกทำมะเขือเทศเลยเนี่ย เฮ้ยจะหืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาจจะมีวิญญาณหรือพลังงานที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ คุณครับ ขอ คุยหน่อยครับ
Hey, buddy, what's up?
What's up อ่ะนี่เอาไงไอโอ้ไม่ได้คนหนีวะทุกคน เฮ้ยไปฟาดแม่งดีกว่า มาถึงเราลองฟาดเลยดิเราลองแบบไม่ต้องรอให้มันทักคือฟาดเลย
Hey, buddy, what's up?
ให้ buddy ใครเพื่อนมึงฮะ
Excuse me,
buddy อะไรฮะ
what's wrong?
กูนี่แก่กว่าแม่มึงอีกนะ เอาไง เออโอ้ย ตายแบบไมเคิลแจ็คสันเอ้ยโอ้โหตำรวจทุกคนตำรวจ ตีตีมันตีเออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจเมื่อกี้ตำรวจปิวมองไม่เห็น โอ้ตู้โทรศัพท์คุณยายนี่บอกแล้วไงว่าโคตรโหดครับเอาปะล่ะฮะ ชูนิ้วกลางเลยโอ้โอ้โหเจออัปเปอร์คัต เฮ้ยไอ้นี่มันเก๋าว่ะเฮ้ยอีดอกนี่เก๋าอุ้ยเอ้ยจะอืมจะเอากูเหรอโอ้ตายแบบกรี๊ดโหยหวน โอ้แล้วดูดิ ตายแล้วหายไปอ๋อตำรวจครับขับรถชนประชาชน มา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 มึงจะเอาปะล่ะตำรวจมึงจะเอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะ <laughs> คือแม่งตายโคตรเวอร์นะครับ ปิวไปเลย ลองดูดิรถมันขโมยแล้วมันจะเป็นยังไงวะ ขอขโมยหน่อยดิ มาบีบตรงบีบแต่อะไรฮะ โอ้โหโอ้โหขโมยแบบนี้เลยนะ คือขับแล้วก็ อยู่ๆวาร์ปมานั่งในรถเฉยเลย <laughs> มันนอนไปเลยครับเอาอีกคันหนึ่งอีกคันนี้เท่คันนี้เท่ ผมว่าคันนี้น่าสนใจ บีบแต่ใส่กูเหรอดูนะ แล้วมันก็ล้มลงไปนอน คือ <laughs> ลงนอนตรงนี้เลยนะ <laughs> นี่มันเกมอะไรเนี่ยฮะ ชนเออ มาชนเอออย่างโหด โอเคมีตำรวจมาจับครับหนีตำรวจก่อน ขับรถหนีตำรวจ โอ้โหตำรวจอย่างเยอะ โอ้โหเมืองนี้คุณยายแค่คนเดียวแม่งมาจับกันเป็นคณะ เดี๋ยวเราจะไป ไปผับไปบาร์นะ มาดูซิว่ามันเป็นยังไงด้านในนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ อ่า โอ้โหชนคนตายอีกหนึ่ง ลงออกจากรถออกจากรถ ไป เอ้ยมันมาแล้วตำรวจมันมาแล้ว เข้าเข้าโอเคเข้าไปเลย นี่เข้ามาในผับนะครับ เยอะเยอะ เยอะเยอะเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมโอ้โหไม่เสี่ยงดีกว่าขอปิดนะเออปิดเพลงไว้ เอ้ยมันไม่เต้นนะมันไม่มีให้เต้นนะอืมชูนิ้วกลางจะไงกูมันไม่สนใจว่ะทุกคน อะไรวะมาเต้นเลยต่อหน้าฉัน อืมชูไปมึงไม่สนใจเหรออืมไม่สนใจเหรอ คนอื่นก็เต้นอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ดูท่าทาง แล้วก็มาข้ามเลย อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ เอาปะล่ะครับ อีกคนนึง คิดว่าสวยเหรอไปจบแค่นี้แหละโอ้ในผับแม่งไม่ค่อยมีอะไรเลยโอ้ background นี่ไมค์ครับปะเนี่ย <laughs> ตำรวจมาจับผมไม่โอ้ย มาเอ้ยเอ้ยโอ้โหตำรวจลุมอ่ะ ตำรวจลุมอ่ะโอ้ย โอ้ตำรวจไปอ่อน <laughs> ดูท่าตาย โอ้โหกิ้งกิ้งเป็นลูกบอลเลย <laughs> โดนจับนะครับเป็นไงทุกคนผมบอกแล้วว่าคุณยายคนนี้โหดจริงนะครับต่อให้คุณยายแบบว่าแต่ละเวอร์ชันมาเจอกันเนี่ยผมว่าคุณยายคนนี้น่าจะชนะสุดละคือแบบโหดเกินสามารถผลักตู้โทรศัพท์ที่หนักแบบหนักมากๆได้เสาไฟอะไรเงี้ยฟันคนทีกระเด็นโอ้โหผมว่าน่าจะเป็นไซตามะอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันมากนะครับไปละทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบาย